ลิตเติลไทยมุสลิม ตอนค่านิยม สิบสอง ประการ นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณคร
สวัสดีครับคุณครูู
สวัสดีเด็กๆ มากันครบแล้วนะ ไหนมีใครรู้จักค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการบ้าง
ผมครับ
นะโม ลองบอกเพื่อนๆว่าค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการคืออะไร
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการคือ คุณธรรมที่ดีงาม ซึ่งมีอยู่แล้วในอดีตถึงปัจจุบันมาเรียบเรียง และกำหนดเป็นค่านิยม สิบสอง ประการ โดยปรารถนาให้คนไทยทุกคนยึดถือครับ
เก่งมาก แล้วมีใครทราบไหมว่าค่านิยมทั้ง สิบสอง ประการมีอะไรบ้าง
หนูรู้เป็นบางข้อค่ะ เพราะแต่ละข้อยาวมากเลยค่ะ
ครูมีวิธีทำให้พวกเราทุกคนสามารถจำค่านิยมหลักทั้ง สิบสอง ประการได้ถูกต้องและรวดเร็วด้วยนะ
เป็นบทกลอนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วฮาโมนาถ้าเราแปลงค่านิยมทั้ง สิบสอง ประการเป็นบทกลอน เราก็จะสามารถท่องได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว เพราะคำคล้องจองจะทำให้เราสามารถจำบทต่อๆไปได้ยังไงล่ะ ทุกคนจดตามครูนะ
ครับ
ครูจะให้ทุกคนจดและท่องจำให้ได้ในช่วงเช้านี้ ตอนบ่ายครูจะให้ทุกคนช่วยกันออกมาพูดนะ
ค่ะ
เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าครูชี้ไปที่ใคร คนนั้นก็ยืนขึ้น และพูดค่านิยม สิบสอง ประการ สอง ข้อต่อจากเพื่อนนะ
ครับ
เริ่มที่ออมสิน
ว้าคนแรกเลยเหรอครับ เออหนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ครับ
ถูกต้อง
Yes!
เอาล่ะคนต่อไป ผิงอัน
สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชาค่ะ
เก่งมากผิงอัน
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปฮัสซัน
ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนาครับ
ถูกต้อง ต่อไปชะเอม
เจ็ด เรียนรู้อธิปไตยของประชา แปด รักษาวินัยกฎหมายไทยค่ะ
เก่งมากเลยชะเอม ต่อไปนะโม
เก้า ปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบ ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ครับ
เยี่ยมมากนะโม สุดท้ายฮาโมนา
สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ สิบสองไซส์คิดอะไรให้ส่วนรวมค่ะ
เก่งมากเลยฮาโมนาเก่งมากทุกคนที่สามารถจำค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการได้อย่างถูกต้อง แต่ที่สำคัญก็คือเมื่อจำได้แล้วต้องปฏิบัติตามด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ดูเหมือนทุกคนจะสนุกกันมากเลย เรามาลองกันอีกครั้งไหม
ได้ค่ะ
ได้ ค่ะ ครูครับ จริงๆผมเพิ่งท่องได้สองข้อแรกแต่ว่าฟลุกมากครูเรียกผมก่อนใครเลย ผมก็เลยตอบได้อะครับ
เอาโถ่เอ้ยออมสิน
<laughs>
นี่